ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
อาจารย์อุบล เตชะมณีสถิตย์ ความดีงามความจริงพิสูจน์ได้ด้วยความบริสุทธิ์เท่านั้น
ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่กับรายการระฆังสุขภาพค่ะ รายการระฆังสุขภาพเคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับดิฉันอีกแล้วค่ะ เกดแก้วบุญรอดค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ อาจารย์ประจำรายการของรายการระฆังสุขภาพเราค่ะ อาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการระฆังสุขภาพทางสถานีโทรทัศน์ช่อง fahhai TV ค่ะ PSI หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ และ จี เอ็ม เอ็ม หนึ่งสามเจ็ด ค่ะ และสามารถติดตามเราได้ใน Facebook fahhai TV เป็นภาษาอังกฤษค่ะ หรือใน YouTube ดูย้อนหลังเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ fahhai TV เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันค่ะ search เลยค่ะ F A H H A I แล้วก็ตัว T ตัว V ค่ะ สามารถติดตามเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ ช่องทาง Facebook ก็มีการไลฟ์สดเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ รายการระฆังสุขภาพของเรา มีอาจารย์อุบลเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำรายการของเราเรียบร้อยนะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าหมุนมาเจอช่อง หนึ่งหกศูนย์ รายการระฆังสุขภาพแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีสาระความรู้ด้านสุขภาพส่งตรงให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ อาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะท่านยังเป็นนักวิจัย และเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนอีกด้วยค่ะ ก็เขาก็เรียกกันว่าอาจารย์หมออาจารย์หมอนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์หมอเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะเคล็ดลับสุขภาพที่อาจารย์ได้เขาเรียกว่าสั่งสมมาอย่างเนิ่นนาน สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์กันเลยค่ะ เรื่องแรกเลยค่ะอาจารย์ค่ะ ขอเข้ามุ่งสู่ประเด็นเลยค่ะอาจารย์ การที่เป็นโรคอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโรค stable เป็นโรค standard ที่ทุกๆคนเกิดมาต้องเจอ และเป็นยา มันจะมียาที่แบบเป็นทั่วไปมากๆ คือเกี่ยวกับอาการเวียนหัวปวดหัว เวียนหัวกับปวดหัวค่ะอาจารย์ขามันมีอาการแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้
ค่ะ
มันเป็นโรคที่อย่างที่น้องแก้วทราบนะคะว่า เวียนศีรษะมึนศีรษะปวดหัวมันจะมีอยู่กลุ่มอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เวียนศีรษะปวดศีรษะมึนหัวตึงท้ายทอยนี่เป็นอาการของเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นโรคแต่เป็นกลุ่มอาการของโรคซึ่งกลุ่มอาการเหล่านี้ถ้าเราเจาะลึกไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าไม่ว่าจะเวียนหัวมึนหัวปวดหัวหรือรู้สึกว่ามันหนักหนักนอนไม่ค่อยหลับมันเกี่ยวข้องกับสมองทั้งหมดซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าอาการเกี่ยวกับหัวมันก็คือสมองคราวนี้ในสมองเราเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งในสมองเราเนี่ยมันก็จะอาจารย์ขออนุญาตให้ดูรูปก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ว่าในสมองคนเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
มาเลยค่ะ
และมันคุมอะไรบ้าง
ค่ะ
ในสมองเราเนี่ยท่านผู้ชมดูนะคะ
ขออนุญาตค่ะ
ใน ในสมองเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วในสมองเราในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะคุมอะไรบ้างจะคุมเรื่องการเคลื่อนไหว จะคุมเรื่อง นะคะจะคุมเรื่องการเคลื่อนไหวนะคะจะคุมเรื่องกระดูกสันหลังจะคุมเรื่องการเดินการเหินเดินปัดเดินปัดไหมเดินเดินผิดปกติไหมแล้วก็คุมระบบ
ค่ะ
reflex ต่างๆหรือเขาเรียกว่าระบบ reflex ก็คือ การโดนหนามปุ๊บเราชักกระตุกขึ้นมาหรือว่ามือเราเนี่ยหรือเข่าเราเนี่ยไปโดนอะไรปุ๊บเราจะกระตุกเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ผ่านสมองนะมันผ่านแค่ไขสันหลังแล้วมันก็จะจบเพราะฉะนั้นสมองเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนมากและในเนื้อสมองต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะควบคุมระบบอีกระบบหนึ่งซึ่งอาจารย์อยากจะให้พวกเราได้ดูและทำความเข้าใจตรงกัน
มาเลยค่ะจะได้ดูภาพกันอย่างให้ชัดเจนหลายๆท่านลูกค้าหลายๆท่านหรือว่าคนที่ติดตามบอกเลยว่าอาจารย์อุบลเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเราจะได้รู้เลยนะคะว่าเราเป็นตรงนี้ตรงนี้ไปดูเรื่องสมองกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือสมอง สมองเนี่ยจะมีปฏิกิริยาต่ออะไรบ้างหนึ่ง ต่อแนวความคิดทาง ความคิดต่างๆความคิดความจำความร้อนความเย็นเอ๊ะทำไมเราถึงร้อนแล้วทำไมเราถึงเย็นทำไมเราถึงมีเหงื่อมากควบคุมดวงตาควบคุมการขยับของปากควบคุมการพูดเห็นไหมฮะนี่คือสมองและที่สำคัญที่สุดสมองยังควบคุมระบบประสาทภายในร่างกายทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นสมองจะมีความสลักสำคัญและมันควบคุมอะไรบ้างหนึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการย่อย
ค่ะ
ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเต้นของหัวใจ สมองยังควบคุมไปเกี่ยวข้องกับระบบย่อยระบบดูดซึมและเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยอ้าวอาจารย์อุบล สมองนี่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยเหรอใช่ค่ะบางคนกั้นปัสสาวะไม่อยู่กั้นอุจจาระไม่อยู่เกิดจากสาเหตุความผิดปกติของสมองยังไม่พอยังเกี่ยวข้องกับถ้าเราไล่นะอันนี้คืออุจจาระกับปัสสาวะนะถ้าเราไล่เนี่ยเขาเรียกว่าเราไล่ สายเชนของระบบประสาทท่านผู้ชมดู สิ่งที่จะควบคุมระบบขับถ่ายก็คือ แอล สี่ แอล ห้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไขสันหลังใครก็ตามที่ปวดหลังล้าวลงขามีปัญหามากมายเกี่ยวกับระบบชาต่างๆมันควบคุมปัสสาวะและอุจจาระด้วย
โอ้โหอันนี้เพิ่งทราบเลยนะคะอาจารย์ค่ะว่ามีปัญหาตรงนี้ทำให้อุจจาระหรือปัสสาวะเรามีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน
ควบคุมการย่อยด้วย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสมองนอกจากจะควบคุมระบบ ความคิดการเคี้ยวการกลืนแล้ว
ค่ะ
ยังควบคุมอวัยวะทั้งหมดภายในร่างกายเราด้วย
อืม
รวมทั้งท่านผู้ชมดูนะคะระบบพวกตับไตหัวใจกระเพาะอาหารการเคลื่อนไหวรวมทั้งอย่างที่กล่าวไว้และที่สำคัญที่สุด สมอง ต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ
หลายคนนะคะซึ่งตัวอาจารย์เองอยากจะให้ดูเนื้อสมอง
มาเนื้อสมองของมนุษย์เราหรือของคนเราเป็นอย่างไรคะอาจารย์
อ้าวนะคะอันนี้คือเนื้อสมองของคนเรา
ค่ะ
ถ้าเราผ่าออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่ามันอยู่ในกะโหลกและพอเวลาเราเปิดกะโหลกปุ๊บเนี่ย มันจะมีใยบางๆอยู่แล้วก็หุ้มอยู่ คนที่มีปัญหาเส้นเลือดแตกเปราะก็เป็นอย่างเงี้ยนี่คือเนื้อสมองค้นมาใกล้ๆนี่คือเนื้อสมองจริงๆนะคะซึ่งมันเป็นภาพถ่ายที่จะถามว่าน่ากลัวไหมมันเป็นวิทยาทานทางด้านความรู้สมมุติว่ามีสมองแตกหรือเส้นเลือดแตกตรงเนี้ยเขาก็จะต้องดูดเอาเส้นเลือดตรงนี้ออกไป แล้วก็ stop bleeding แถวเนี้ยให้เนื้อสมองเราไม่บอบไม่ช้ำแล้วก็ปิดกะโหลกต่อไปนี่คือถ้ามีเลือดออกสมองและสมองเช่นเดียวกันถ้ามันแตกบริเวณนี้ก็พอก็พอช่วยได้แต่ถ้ามันแตกลึกบริเวณไข เขาเรียกว่าก้านคอเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบริเวณเนี้ย
ค่ะ
ถ้ามันแตกลึกตรงนี้ก็ไม่สามารถจะดึงออกได้เพราะฉะนั้นเวลาเปิดกะโหลกอย่างที่กล่าวไว้
อืม
ตรงนี้ปุ๊บเราก็ดึงเอาเลือดตรงนี้ออกแต่ถ้ามันลึกหมอก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ก็ต้องปล่อยตามวิถีชีวิตเพราะฉะนั้นเส้นเลือดอย่าให้แตกอย่าให้เปราะหนึ่งที่น่ากลัวเส้นเลือดแตกเส้นเลือดเปราะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดความดันเกี่ยวข้องกับระบบสมองเช่นเดียวกัน
อันนี้สำคัญมากๆเลย
เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองอยากจะบอกนะคะว่าสมองคือจุดรวมทุกๆอย่างภายในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
และระบบต่างๆนี้เกี่ยวข้องกับหนึ่ง เส้นเลือด ที่เกี่ยวข้องกับสมองและอาหารสมองที่สำคัญที่สุดอาจารย์พูดว่า สมองอาหารของสมองที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่ง ออกซิเจน
อ่า การหายใจเข้าไป
เอ่อออกซิเจน
ค่ะ
อันที่สองน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลมันเกี่ยวอะไรกับสมองคะอาจารย์คะ ปกติเราจะได้ยินว่าอ่าน้ำตาลต้องเป็นเกี่ยวกับ
ไม่ดีเออ
อ่าระบบอินซูลินฉีดไม่ดีอะไรไม่ดี น้ำตาลเกี่ยวอะไรกับ
ไม่ได้เกี่ยวกับอินซูลิน
ค่ะ
คุณแก้วอย่างนี้ มันจะแตกต่างกันคำว่าน้ำตาลกับอินซูลินนี่คนละอย่างกัน
ค่ะ อืม
อินซูลินเกี่ยวข้องกับเบาหวานไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้ำตาล
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกเลยว่าถ้าเกี่ยวข้องกับสมองเกี่ยวข้องกับอาการมึนศีรษะปวดศีรษะเดินไม่ตรงทาง
ค่ะ
หรือไม่สามารถจะควบคุมได้ขึ้นอยู่กับเส้นเลือดภายในเนื้อสมอง
อืม
อันที่สอง อาหารสมองที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำตาลค่ะ
อ๋อน้ำตาลทำให้สมองมันเป็นยังไงคะอาจารย์
น้ำตาล น้ำตาลน้ำผึ้งน้ำหวานจำเป็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนเนี่ยไม่ให้ความสำคัญของน้ำตาลหรือไม่กินน้ำตาลเลย
บอกว่าน้ำตาลมันเป็นพิษมันเป็นโทษฉันไม่กินหรอก
หลายคนบอกนะคะแล้วเราไปฟังนะอาจารย์บอกเลยหลายคนบอกอาจารย์อุบลคุณหมอแต่ละคุณหมอเนี่ยห้ามกินน้ำตาล
อืม อ่าใช่ค่ะ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเบาหวานไม่ห้าม
อืม
สำหรับคนที่เป็นมีมีปัญหาเรื่องน้ำตาลอาจารย์ไม่เคยห้ามเลย
ค่ะ
เพราะน้ำตาล มันมีหน้าที่หล่อเลี้ยงเนื้อสมอง
โอ้โหถือว่าเป็น
อาจารย์ใช้คำนี้เลยนะ
อาหารสมองที่สำคัญเลย
หล่อเลี้ยงเนื้อสมอง
ค่ะ
และเป็นอาหารของเนื้อสมอง
ค่ะ
ถ้าสมองขาดน้ำตาล คุณก็จะแย่คำว่าแย่หมายถึงอะไรหมายถึงสับสนเขาเรียก
อืม
confuse
ค่ะ
หรือสับสนไม่สามารถจะพูดหรือจะสามารถโต้ตอบตามปกติได้คุณจะ confuse หรือสับสนเพราะฉะนั้นการกินน้ำตาลกินได้แต่ต้องกินพอดีพอดี
ค่ะ
ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแต่ ห้ามหยุดกินน้ำตาลไม่ถูกค่ะอาจารย์ไม่โอเคสำหรับคนที่แบบเบรกน้ำตาลแอบสูตในการเบรกน้ำตาลทั้งหมดไม่โอเค
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะสมองยังต้องการน้ำตาลอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
และ จากการทดสอบนะคะ สมองเนี่ยในในนักศึกษาแพทย์เนี่ยมันจะมีหยักซึ่งเราก็รู้อยู่มันจะมีหยักมีอะไรที่ที่แตก
เขาบอกว่าถ้ารอยหยักเหลือเยอะถึงจะฉลาดอันนี้เกี่ยวไหมคะ
ใช่เกี่ยวเกี่ยวค่ะเกี่ยวข้องนะคะ
โอ้เรื่องจริงนะคะ
และที่สำคัญที่สุดถ้าเรามาดูสมองแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์กล่าวว่าเส้นเลือดมีความสำคัญ
ค่ะ
และอาหารสมองก็มีความสำคัญ
คือน้ำตาล
คือน้ำตาลนะไม่ต้องไปรังเกียจนะและ
ค่ะ รสชาติหวาน
รสชาติหวานน้ำตาลแต่มากเกินไปก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ไม่ได้
ค่ะ อ่า ก็ไม่ได้นะ
แต่ไม่ควรจะรังเกียจน้ำตาล
ค่ะ
และเนื้อสมองแต่ละสมองอ่ะน้องแก้วช่วยถือ
มาเลยค่ะ
เนื้อสมองแต่ละสมองเนี่ยจะคุม กล้ามเนื้อคุมอวัยวะแตกต่างกันแต่ละแต่ละสีแต่ละสีเห็นไหมจะคุมแตกต่างกันคุมความจำคุมคุมอุณหภูมิคุมอะไรต่างๆคุมอาการทรงตัวอาการเวียนศีรษะซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเรา มีคลื่นสมองที่ดี
อืม
มีคลื่นสมองที่ดีอันนี้คือการตรวจคลื่นสมองมีคลื่นสมองที่ดีมีการนอนหลับพักผ่อนที่ดีเวฟ ของ เนื้อสมองหรือเวฟของถ้าเราไปตรวจเนี่ย
ค่ะ
เวฟเนี่ยถ้าเราสับสน หรือวุ่นวายในชีวิตมาก เวฟมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะจัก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 เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เวฟจะเป็นลักษณะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนี้แสดงว่ามีความสับสนแต่ถ้าเวฟนิ่งๆเรานั่งสมาธิ หรือ เราได้รับสารที่ดี เราได้รับสารที่ดีหรือได้รับสารที่บำรุงสมอง
ค่ะ
คลื่นเวฟจะนิ่งเห็นไหมฮะนี่ค่ะ
อื ม
คลื่นเวฟจะนิ่งนิ่งแล้วก็ทำให้เรามีจิตที่สงบ อันนี้คือผลที่อาจารย์อยากจะบอกหนึ่งน้ำตาลอย่าไปรังเกียจ สอง หลอดเลือดอย่าไปรังเกียจเขาอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปทำให้เขาแตกหรือเปราะง่ายๆอันนี้ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สมองแตกพอแตกเสร็จปุ๊บมันก็ฝังถ้าอยู่ลึก ก็ไม่สามารถจะผ่าตัดได้ถ้าอยู่ตื้นก็สามารถผ่าตัดได้แล้วก็กลับมาเหมือนปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกได้เลยว่า เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าท่านผู้ชมก็รู้อยู่ บางคนนอนไม่หลับบางคนเนี่ย ทำสลีปแลบแล้วหรือว่านอนละเมอ หรือว่านอนนอกจากละเมอแล้วยังหยุดหายใจในขณะนอน
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงแล้วก็นอนกรน
ค่ะ
เราจะทำยังไงแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะแต่ตัวอาจารย์เองมีทางออก ท่านผู้ชมไปหาคุณหมอแล้วบอกขอยาแก้นอนกรนมีไหม ขนาดภรรยายังนอนกับผมไม่ได้เลยต้องแยกห้องกันบางคนละเมอซึ่งตัวอาจารย์เองบอกเลยขึ้นอยู่กับสมองเขาไม่ได้แกล้งนะ เขาไม่ได้แกล้งขึ้นอยู่กับสมองเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า
ค่ะ อืม
สมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับสมองนอกจากหลอดเลือดนอกจากน้ำตาลแล้วเนี่ยยังจะมีสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับสมองดังต่อไปนี้อ้าวอาจารย์จะให้ดูเลยนะฮะ
มาเลยค่ะอาจารย์คะอาจารย์คะเรื่องที่อาจารย์ยังติดค้างแก้วอยู่ก็คือที่แก้วถามว่า อาการบ้านหมุนหรือว่าเวียนหัวตื่นมาปุ๊บเวียนหัวคือมันมีอาการเวียนหัวหรือปวดต้นคอเลยมันเป็นเพราะอะไรหรือว่ามันมีวิธีทางแก้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
คืออย่างนี้ อาจารย์พูดไปจนถึงตรงนี้แล้วนะเรายังไม่ย้อนนะน้องแก้วนะคืออาจารย์พูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสมองนึกนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมองเป็นแหล่งบัญชาการสูงที่สุดภายในร่างกายซึ่งจะควบคุมอาการอาการทรงตัวอาการมึนศีรษะอาการอื่นใดก็ตามและอาจารย์ก็พูดว่าน้ำตาลอย่าขาดบางคนเนี่ยมึนหัวเนื่องจากน้ำตาลน้อยไป
อืม
น้ำตาลน้อยไปนะทำให้เรารู้สึกมึนหัวหรือเป็นคนไข้เบาหวานคุมเบาหวานดีเกินไปไม่กินน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดน้อยลงไปก็ส่งผลทำให้สมองผิดปกติก็น็อกช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเดินไม่ตรงทางเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะตามไปนะ
อืม ค่ะ
แต่อันนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าอาหารบำรุงสมอง และสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับสมองมีดังต่อไปนี้
มาเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่อยๆตามนะเพราะว่าตัวอาจารย์เองอยากจะให้ทำความเข้าใจส่วนอาการเวียนศีรษะอาการมึนอาการอะไรนี้ก็เกี่ยวข้องเหมือนกันแต่เราไปดูอาหารสมองก่อน
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์อาจารย์แจ้งว่าเอ่อรสชาติหวานที่เอ่อมาจากธรรมชาตินะคะก็คือจะช่วยเรื่องเป็นอาหารสมองอันดับแรกเลยถ้าเราไม่ได้รสชาติหวานในน้ำตาลของสมุนไพรนะคะก็จะทำให้มีอาการเวียนศีรษะคือเขาเรียกว่ามันไม่สดชื่นมันมึนๆมันทำงานมันบางคนนะคะเวลาทำงานเหงื่อออกมาเยอะๆแล้วได้รับน้ำหวานนิดนึงก็ชื่นใจเลย
นะคะเราไปดูอาหารสมองก่อน ก็ชื่นใจเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองบอกว่าฟังอาจารย์แล้วอย่าไปรังเกียจน้ำตาล
ค่ะ อืม
อย่าไปรังเกียจนะคะเพราะว่าการรังเกียจน้ำตาลก็เหมือนกับการทำร้ายสมอง
ค่ะ
แต่ อย่ามากเกินไป
อืม
บางคนนี่แบบวิ่งซื้อน้ำตาลน้ำหวานน้ำเชื่อมบ่อยเหลือเกิน
วันหนึ่งสองแก้วสามแก้ววันหนึ่งสองถุงสามถุงก็ไม่ได้นะคะก็ทำให้ระระบบน้ำตาลในกระแสเลือดก็สูงอีกต่างหากนะคะ
ก็ไม่ได้ ไม่ดีนะคะ สูงเกินไปก็ส่งผลทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยเสียหาย
แต่จะมีสมุนไพรที่อาจารย์บอกว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องบำรุงสมองและบำรุงประสาท
อ่ะเรามาดูเรามาดูนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือหัวใจสำคัญและรายงานการวิจัยเป็นของคนไทยด้วย นี่ค่ะ มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทและสมองคุณโสภิตธรรมอารีได้ทำการวิจัยว่าสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง
อืม ค่ะ ค่ะ
และก็มีผลต่อการสูญเสียของสัตว์ ที่เรานำสัตว์ก็คือหนูเนี่ยมาหมุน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 เขาเรียกว่าการ rotate test นะคะการ rotate test เนี่ยค่ะการ rotate test ก็คือจับสัตว์ทดลองเนี่ยมาหมุนให้มึนหัว พอหมุนให้มึนหัวเสร็จปุ๊บหยดสารสกัดของสมุนไพรลงไป แต่ค่ะ สัตว์ตัวเนี้ย กับตัวที่หยดกับตัวที่ไม่หยดแตกต่างกันค่ะตัวที่หยดสามารถที่จะเดินทรงตัวได้ดีและประเมินเกี่ยวกับ reflex ต่างๆก็ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องระบบประสาทระบบสมองเป็นงานวิจัยของคนไทย
ค่ะ
ซึ่ง เราพูดได้เลยมันคือสมุนไพรอะไรรู้ไหม
สมุนไพรอะไรคะอาจารย์
กระชายดำ
โอ้โหกระชายดำที่เขาเรียกว่าแต่ละท่านถ้าเป็นเอ่อแฟนคลับของเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ากระชายดำมีในเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองของเรานั่นเองนะคะ
นั่นแหละ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเป็นงานวิจัยของคนไทยอีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ได้ทำการศึกษาว่า กระชายดำเนี่ยส่งผลต่อความฉลาด
อ่า
ทำให้เพิ่มการเรียนรู้และที่สำคัญที่สุดกระชายมีหน้าที่ปกป้องเนื้อสมองและ ลดภาวะโรคเกี่ยวข้องกับโรคสมองสมองผิดปกติหรือหรือระบบหลอดเลือดในสมอง
โอ้โห นี่อันนี้สำคัญเลยค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
การทดลองได้ทำการวิจัยก็คือหยดกระชายดำไปสองร้อยมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว
ค่ะ
มีผลทำให้ความหนาแน่นของเซลล์ประสาทในเนื้อของสมอง
ค่ะ
ส่วนฮิปโปแคมปัสเนี่ย มีใยของสมองเพิ่มขึ้น
อืม
มันก็ตรงกับงานวิจัยที่ว่ามันทำให้การเรียนรู้เนี่ยดีขึ้นเห็นไหมฮะนี่คืองานวิจัยตรงกันยังไม่พอค่ะนักวิจัยได้ทำการทดสอบ
ค่ะ
กับสัตว์ทดลองอีกเช่นเดียวกันทำให้สัตว์พวกนี้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืมค่ะ
น้องแก้วเดินไม่ได้ เอาสัตว์ต่างๆเดินไม่ได้หลังจากที่หยดสองร้อยมิลลิกรัมแต่ ต้องติดต่อกันสองสัปดาห์นะ
แค่ดื่มต่อเนื่องกันสองสัปดาห์
สองสัปดาห์
สองสัปดาห์เท่านั้นนะคะแค่สิบสี่วันสองสัปดาห์เท่านั้นทำให้อะไรคะอาจารย์ขา
ผลทำให้เกิด lipid peroxidation ในสมอง
ค่ะ
lipid peroxidation ก็คือเกิดการตายของเซลล์ประสาทที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่งผลทำให้ขนาดและเนื้อสมองที่ขาดเลือดเนี่ยลดลง
โอ้โห
สรุปง่ายๆว่าไอ้ที่สมองฝ่อสมองแฟบสมองเหี่ยวเนี่ย นอกจากมันเพิ่มเนื้อสมองให้หนาแน่นแล้ว
ค่ะ
มันยังลดขนาดของที่มันลึกๆอ่ะที่มันอยู่ลึกๆไม่สามารถจะฟื้นฟูได้เนี่ยกลับมามีขนาดเราวัดขนาดปุ๊บขนาดลดลงและบริเวณสมองที่ขาดเลือดปริมาณก็ลดลงด้วย
ค่ะ อืม
ทำให้เนื้อสมองฟูขึ้นมา
ค่ะ
สรุปง่ายๆว่า อันเนี้ยหรือสมุนไพรกระชายเนี่ยส่งผลดีต่อระบบประสาทและสมองนั่นเอง
และ โอ้โหอันนี้คือตรงมาก
อีกทั้งท่านผู้ชมค่ะมันมีฤทธิ์ดีกับระบบสมองและระบบประสาทคนที่ขี้กังวลน่ะ
ๆมันวิตกกังวล
คิดซ้ำคิดซากคิดวนคิดเวียน
ฉันเอาปิดประตูหรือยังฉันปิดแก๊สหรือยัง
คิดแล้วคิดอีกนะ เขายังบอกเลยว่ากระชายเนี่ยมีฤทธิ์ลดวิตกกังวลแล้วก็ต้านเศร้า
ค่ะ ต้านการซึมเศร้าอันนี้สำคัญมากๆในผู้สูงอายุนะคะ
หลายคนบอกว่า ฉันแพนิคอ่ะ ฉันมีความรู้สึกว่า
อืม
เออฉันอยู่คนเดียวมันเหงามากเลยจะทำยังไงดี
ค่ะ
ถ้าคุณมีปัญหาตรงนี้อาจารย์แนะนำเลยนะคะว่า
อืม ค่ะ
ให้ดื่ม องค์ประกอบที่มีกระชายดำเป็นองค์ประกอบเพราะมันมีฤทธิ์ลดวิตกกังวลแล้วก็ต้านความซึมเศร้าและที่สำคัญที่สุดเขาทำการทดสอบ
ค่ะ อืม
ยาต้านเศร้าหรือเขาเรียกว่าฟูแซกเป็นยาแผนปัจจุบันนะนี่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 ฟูแซกเป็นยาแผนปัจจุบันนะแล้วก็ ไดอะซิแปมเนี่ยค่ะไดอะซิแปมก็คือยาลดเครียด
ค่ะ
แล้วก็ยาต้านเศร้าสองตัวเนี้ยเขากินดูผลปรากฏว่าดีและยังไม่พอค่ะน้องแก้ว
ค่ะ
ยังมีฤทธิ์นี่ในการยับยั้งเอนไซม์โคลิเนสเตอเรสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับยาที่รักษาโรคอัลไซเมอร์นั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะโอ้โห
เพราะฉะนั้น มันดีจริงๆ
ค่ะ
อีกทั้งองค์ประกอบของกระชายนั้น นอกจากจะต้านเศร้าบำรุงสมองบำรุงประสาทเกี่ยวข้องกับแอนไซเมอร์แล้ว ยังมีฤทธิ์กระตุ้นไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสารหัวเราะด้วย
โอ้โห
ดื่มแล้วอารมณ์ดีอ่ะ เอางี้ก็แล้วกัน
ดื่มแล้วอารมณ์ดีแล้วแก้วเจอหลายๆเคสเลยที่เขาเรียกว่าดื่มแค่เครื่องดื่มสมุนไพรไม่อยากทานวิตามินที่มันเป็นเม็ดๆ
อืม
คือดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตองของอาจารย์บัวเตชะมณีสถิตที่อาจารย์บนน่ะจัดเป็นตำรับให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้พวกวิตามินบำรุงสมองบำรุงประสาทเนี่ยไม่ต้องทานเลย ดื่มแค่น้ำสมุนไพรที่มีกระชายดำเป็นองค์ประกอบและอาจารย์บอกว่าสำคัญเลยคือต้านการซึมเศร้า ยิ่งยุคปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่
มันเขาเรียกว่าเป็นยุคที่อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ยิ่งอยู่กับตัวเอง ยิ่งอยู่กับโทรศัพท์มือถือ หรือยิ่งอยู่กับเขาเรียกว่าตัวเองมากยิ่งขึ้นจะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ว่าท่านบอกว่าเครื่องดื่มที่มีกระชายดำจะทำให้ต้านความซึมเศร้านั่นเอง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดกระชายเนี่ยมันมีหลายตัว
ค่ะ
มันมีกระชายดำกระชายขาว แล้วก็กระชายเหลือง
ค่ะ
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีความแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นอาจารย์พูดได้เลยว่ากระชายเนี่ยในตำราหรือในในหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราแบ่งกระชายเป็นหลายหลายตัวมาก
อืม ค่ะ อืม
ตัวอาจารย์เองนำกระชายที่ถูกต้องตามงานวิจัยเนี่ย
สำคัญเลยค่ะอันนี้
มาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องซับซ้อนอาจารย์ขอแถมนิดนึงได้ไหม
ใช่ ได้ค่ะคืออ่ะ
คือ อ่ะเชิญเชิญ
ขออนุญาตค่ะ คือการเลือกผลิตภัณฑ์หรือว่าการเลือกสมุนไพรที่จะมาจัดในตำรับมาให้กับท่านผู้ชมดู ทำไมคะ ทำไมต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพร ทำไมถึงต้องเป็นคุณหมอในการจัดสมุนไพรให้ท่านผู้ชมได้ดื่ม นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตและต่อร่างกายของท่านว่า หนึ่ง ต้องมีความสะอาด สอง ต้องมีความปลอดภัย และ สาม ต้องมีมาตรฐานสี่ค่ะ ต้องมีนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรเป็นคนดูแลการผลิตและควบคุมการผลิต และแก้วขอแถมอีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างที่ห้าค่ะ ต้องมีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจน ไม่ใช่ใครก็บอกว่าดี อันนี้เขาบอกว่าดี อันนี้เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรตามกระแส ไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีงานวิจัยรองรับเท่านั้นค่ะ
ขอแถมนิดนึงนะคะว่าเวลาเราจะใช้
ค่ะ
กระชายเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบมันจะต้องมีการขูดเอาผิวออกเพราะรอยต่อระหว่างผิว
อืม ค่ะ
กับเนื้อกระชายเนี่ยมันมีพิษ
อ่า อันนี้สำคัญมากๆเหมือนปอกเปลือกเขาออกก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องขูดออกให้หมด ใช่ต้องขูดออก
ค่ะ
ปอกเปลือกจะจะจะยากเพราะว่าหัว
ก็ยากเพราะมันเป็น
มันเป็นหัวมันเป็นเง่า
ตะปุ่มตะป่ำมันต้องใช้ช้อน
ต้องขูดออกเพราะฉะนั้นเวลาขูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดเลยต้องขูดเอาเปลือกออก
ค่ะ อืม
และที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นเนี่ยกระชายเนี่ย มันดีต่อเพศชายเรารู้อยู่
อ่าเรารู้ว่ามันดีต่อเพศชายแล้วเพศหญิงล่ะคะอาจารย์
และและก็ที่สำคัญที่สุดนะงานวิจัยได้บอกเลยนะว่า
ค่ะ
กระชายเนี่ย เรารู้อยู่ว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ
และทำให้กระตุ้นระบบประสาทปรับความดันโลหิตช่วยทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดี
ค่ะ
แก้ปวดกระเพาะอาหารและช่วยปรับฮอร์โมนของผู้หญิงด้วย
นี่ใครบอกว่ากระชายผู้หญิงดื่มไม่ได้ดื่มได้นะคะ
ใช่ และที่สำคัญที่สุดช่วยทำให้นอนหลับทำให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
และทำให้รอบเดือนมาเป็นปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองอยากจะบอกนะคะว่าไม่ต้องยุ่งยาก
ใช่
ไม่ต้องวุ่นวาย
ค่ะ
ใครที่ต้องการอยากจะให้อาหารเนื้อสมองดีอย่างที่อาจารย์บอก
อืม
หนึ่ง กินน้ำตาลบ้าง
อืม
ดูแลระบบหลอดเลือด
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเราให้สมุนไพร ที่เป็นอาหารสมองกับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมจะรู้เลยว่ามันจะพลิก ชีวิตได้เลยว่าทุกทีเรารู้สึกมันไม่ค่อยสดชื่นนะตอนนี้มันทำไมสดชื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวอาจารย์เองอยากจะบอกว่าเกือบทุกตำรับของอาจารย์ มันมีกระชายดำเป็นองค์ประกอบหลัก เสมอ และที่สำคัญไปกว่านั้นอาจารย์อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
หลอดเลือดเนี่ยมีความสำคัญ
ใช่ค่ะ
นะคะหลอดเลือดจะเบรกหรือยังเนี่ย
จะเบรกแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
จะเบรกแล้วใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ใช่ไหมน้องแก้วอ่า
ใช่ค่ะอาจารย์คะแต่แก้วขออนุญาตทิ้งท้ายนิดนึงนะคะว่าอาจารย์บอกว่าเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานและมาจากธรรมชาติจะช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทแก้วขอแนะนำเลยค่ะเครื่องดื่มสมุนไพรเพ่งอังนะคะที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะกล่องสีแดงรสชาติเนี่ย
อืม อ่าเชิญเชิญ
คือเขาจะหวานหอมและกลมกล่อมและที่สำคัญค่ะมีสมุนไพรมากมายหลายชนิดถึงสามสิบสี่ชนิดอยู่ในขวดเดียวกันค่ะตำรับนี้นะคะเขาเรียกว่าสดชื่นเพ่งอังเพ่งอังสร้างความสดชื่นคืนความแข็งแรงแล้วก็คืนความคืนขออภัยค่ะคืนความสมดุลให้กับร่างกายชีวิตนี่เลยค่ะทลายทุกข้อจำกัดในเรื่องสุขภาพด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรเพ่งอังค่ะปกป้องยั่งยืนสดชื่นและแข็งแรงค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องหนักอีกอะ
หนักกว่านี้อีกเหรอคะอาจารย์
หัวใจ เรื่องหัวใจ
มาเลยค่ะ
หลอดเลือดใครที่กินยาวาฟาริน
มาเลยค่ะ
เอ เอสเอ
อืม
ใส่เครื่องกระตุ้นจะทำบายพาสหรือว่าหัวใจโตหรือว่ารู้สึกตัวเองเนี่ยมีปัญหาเหนื่อยหายใจไม่อิ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาการเหมือนกับผวา
อ่า
ตรงเนี้ยเราจะมีแนวทางในการดูแลหัวใจได้อย่างไรค่ะ
ใช่เลยค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดกับรายการระฆังสุขภาพค่ะ